สวัสดีค่ะพบกับโฟมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาในหน้าที่แบบว่าเปลือยเปล่ามากๆเลยนะคะ คือมาในหน้าสดซึ่งเห็นแบบสภาพหน้าคือหน้าพังมากอะจริงๆ แต่ว่ายังมีความหลงเหลือคิ้วไว้อยู่นะ เพราะว่าถ้าลบคิ้วออกไปนี่คือน่าจะแบบว่า ไม่เหลืออะไรแล้วอะเข้าใจใช่ไหมแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะก็มาบอกต่อเราจะบอกต่อแล้วก็มาทดลองไปให้ดูด้วยนะคะว่า เครื่องสำอางตัวนี้มันใช้ดีจริงหรือเปล่าใช้มันจะเป็นยังไงเหมาะกับคนผิวแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าโฟมเอาอะไรมาทดลองให้ดูค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทดลอง คุชชั่นตัวใหม่จาก Baby Bright นะคะนั่นก็คือตัวนี้ แบบหลายคนอาจจะเห็นแล้วหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เป็นตัวใหม่ของ Baby Bright นะคะมีชื่อ
ว่า Baby Bright White Plankton Matte Cushion นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนว่า เขาบอกว่าเป็น คุชชั่นแพลงตอนน่าจะแบบว่าสักแบบมีส่วนผสมของแพลงตอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเนื้อ matte ด้วย แล้วก็เหมาะสำหรับผิวธรรมดาแล้วก็ผิวมันนะคะ ซึ่งโฟมเนี่ยเป็นคนผิวแบบ มันมากแล้ว
คือเขาบอกว่าคนผิวมันเนี่ยไม่ค่อยแบบ ไม่เหมาะที่จะทา คุชชั่นนั่นเองนะคะซึ่งคนผิวมันหาทา คุชชั่นยากยากเหมือนกันแบบ คุชชั่นสำหรับคนผิวมันก็มีแต่ว่าอาจจะราคาแบบ สูงนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคแต่ว่าอันนี้นะคะเขาออกมาในราคาแค่169 บาทเท่านั้นซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะคุมมันได้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็จะปกปิดได้ดีหรือเปล่านะคะเพราะตอนนี้เป็นสีเหลืองมากเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร คือแบบหน้าไม่ไหวแล้วอะ มันต้องบำรุงหนักมากๆเพราะมีช่วงหนึ่งแบบไม่ได้บำรุงหน้าเลยนะคะนี่อันนี้เป็นสี อันนี้สีน้ำเงินนะคะอันนี้เป็น คุชชั่น matte เห็นไหมวะ เหมือนกันเลยชอบ คุชชั่นตลับของเขาแบบ ฟุ้งฟิ้งน่ารักกุ้งกิ้งมากเลยอะ อันนี้นะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในอุ้ยพับ ค่ะเขาก็จะมีกระจกมาให้เห็นไหมเห็นกระจกปะ นี่มีกระจกแล้วก็มีพับ มาให้นะครับ จิ๋วมากจิ๋วหลิวมากแล้วก็มีข้างใน อย่างนี้ ขออภัยนิดนึงเพราะว่าถ่ายจากกล้องนะกล้องถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ iPhone มันก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ชัดอ่ะแกะไม่ได้อะ ไม่ชัดนะคะไม่มีปัญญาซื้อกล้องค่ะบอกเลย แกะแล้วแกะแล้ว แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่จะมาเนื้อของเขาก็เยอะ นี่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางอันทาแล้วว่าหน้ายังเทาอ่ะเขาคงไม่ใช่คนขาวอ่ะเข้าใจใช่ไหม ก็ กลิ่นหอม เฮ้ยอันนี้กลิ่นหอมอ่ะ อันนี้ดีอันนี้ดีกลิ่นหอม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า ทาข้างไหนดีอะ เอาข้างนี้ก่อนเพราะข้างนี้มันรอยเยอะดี โอเคเดี๋ยวโฟมจะทานะจ๊ะ หากระจกแป๊บ
โอเค แค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วนะคะ เห็นความแตกต่างไหม แน่นอนว่าเห็นแน่ๆ เพราะในกล้องโฟมก็เห็น อันนี้น่าจะมันจะขาวขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกแบบ วาวขึ้นอะ แต่ให้ความรู้สึกแมทไหม ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ หรือว่าต้องรอมันเซ็ตตัวอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็เริ่มแบบเซ็ตตัวแล้ว มันก็น่าจะแบบอยู่อย่างนี้แหละ ไม่น่าจะแบบ ไปไหนละ ก็ให้ความรู้สึก ที่โอเคนะคะ โฟมไม่รู้ว่ามันจะคุมนานได้นานหรือเปล่า เพราะว่า ลักษณะดูจากลักษณะเราไม่น่าจะนานเท่าไหร่ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ น่าจะแบบว่าอยู่ได้ระดับหนึ่งต้องคอยแบบเติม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 ตลอดนะคะ แต่มีความรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวเนี้ย มันดีกว่าตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้แบบ มันมากอะ เพราะว่า มันไม่ใช่เนื้อแมทไง แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับคนผิวมันด้วยนะคะ อันนี้เหมาะกับคนผิวมัน ผิวธรรมดา อันนี้ผิวแห้งนี่คือแนะนำผิว ถ้าคนผิวแห้งอะตัวนี้แบบโอเคเลย ได้ มีขายอยู่ น่าจะมีขายที่เซเว่นอยู่ อันนี้เพิ่งมา ไม่รู้ว่าที่เซเว่นที่อื่นเนี่ยเขาเอามาวางขายหรือยัง แต่ว่าอันเนี้ยเห็นสักพักแล้วนะคะ ก็ ลองไปซื้อมาดูราคา 169 บาท แต่ว่า ปริมาณมันน้อยเกินไปนะคะ คือ 6 กรัม 6 กรัม นั่นเอง 6 กรัมมันก็น้อยอะ ตอนนี้รู้สึกว่าแปลกๆไหม เดี๋ยวไปทาให้มันทั่วหน้าก่อนละกัน แล้วค่อยมาดูกันนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็ ทาทั่วหน้าแล้วนะคะ ปักซีดไปขอทาลิปนิดนึง ลิปที่แถวนี้ ของพี่อาชีตัวเดิมนะคะเป็นติ้น ให้ปากมันมีสีอะไรอย่างนี้หน่อย โอเค ค่ะ ก็ นี่งานปกปิดเต็ม10โฟมให้แค่ 4ละกันเพราะว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรมากอะแค่มันถามปกปิดได้ไหมปกถ้าคนแบบจุดแบบเล็กๆอย่างฝั่งเนี้ยตอนแรกแบบก็เห็นใช่ไหมแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันปกปิดได้เว้ยแต่ว่า ถ้าแบบเป็นจุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหมือนของโฟมใช่ป่ะมันไม่อยู่อะมันเอาไม่อยู่โฟมต้องใช้แบบคอนซีลเลอร์กลบทับอีกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ในราคา169 บาทถามว่าถูกไหมก็ถูกนะแบบนักเรียนก็สามารถแบบหาซื้อแบบน้องๆที่แบบงบไม่เยอะก็สามารถหาซื้อได้ใน คุชชั่นในราคาถูกๆเพราะว่าช่วงนี้แบบ คุชชั่นเขาออกมาเยอะแล้วก็มีราคาที่แบบแตกต่างกันไปแบบแพงๆก็มีแต่โอเคค่ะคือชอบสีเขามากเลยอะสีแบบเป็นสีน้ำเงินที่แบบสวยอะช่วงนี้ชอบสีน้ำเงินยังไงไม่รู้นะคะก็โอเคอย่า ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ 7-Eleven ค่ะ เหมาะใครผิวมันแล้วแบบอยากใช้ cushion อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ถือว่าได้อยู่สำหรับคนผิวแห้งนะคะโฟมก็แนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะ แล้วก็แนะนำอันนี้ด้วยสีเขียว ราคาเท่ากันเลยหาซื้อดูนะครับผม ราคา 169 บาทนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ แคปไว้ดูได้
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะกับการรีวิวมาบอกต่อ คุชชั่นตัวนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยยอมเปลือยหน้าเลย แล้วก็แบบลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ ผลออกมาก็คือว่ามันโอเค ระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ได้รู้สึกแบบใช้แล้วแบบว่า เฮ้ยว้าวอะไรอย่างเงี้ย แค่รู้สึกแบบเฉยๆปกติก็ไม่ได้อะไร ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าสีเขียว เพราะว่าเราเป็นคนผิวมันใช่ปะล่ะ นั่นแหละอย่างที่บอกไป
ก็ใครชอบนะก็กดไลค์กดแชร์ให้โฟมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ติดตามกันจะได้รู้ว่าโฟมลงคลิปอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ไว้อัปเดต เครื่องสำอางกันเนาะ แล้วก็อยากมาพูดคุยนะคะ สามารถเม้น ในข้างล่างได้ เม้นตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าเม้นมาก็จะเม้นตอบกลับแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> ก็อีกแล้วทำไมติดพูดก็ไม่รู้อะก็ นะนั่นแหละ ก็
พูดคุยกันได้ที่ Facebook แล้วก็ IG นะคะ ตามด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ ไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย ใครยังไม่ได้ดูคลิปใหม่นะคะ กดเลยสองฝั่งนี้ นะคะ แล้วก็อยากติดตาม ว่าลงคลิปใหม่ๆตอนไหนอะไรยังไง กดเลยตรงกลางนี้นะคะ กดยัง กดแล้วนะคะ โอเคค่ะ